กลับสวัสดีครับแฟนๆพระเครื่องสายเหรียญทุกท่าน และเพื่อนๆที่รับชมและติดตามกับทางช่องส่องพระเหรียญเซียนพระบ้านนะครับ ถ้าได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมก็นำเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ วัดบางกะพ้อม นะ รุ่นแรกปี 2484 นะครับสำหรับเหรียญปั๊มนะครับ ก็เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเลื่อนขอบสตังค์นะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ พบเจอได้น้อยนะครับเหรียญหลวงพ่อคงรุ่นนี้นะครับ ขอบสตังค์นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับเลื่อนมี2แม่พิมพ์นะครับ นี่คือบล็อกที่2นะครับ ส่วนขอบสตางค์เนี่ยมีทั้ง2บล็อกนะครับบล็อกแรกและบล็อก2นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นี่ก็คือผ้าแท้นะครับ ที่แฟนๆพระเครื่องทางบ้านส่งมาให้ผมนะครับนำมาโปรโมทในคลิปนี้นะครับ เห็นไหมรายละเอียดจะติดคมชัดนะครับ ด้านข้างเนี่ยขอบเหรียญก็จะปั๊มเป็นขอบสตางค์นะครับรอยหยักเห็นไหม นะครับ เป็นเนื้อนิกเกิล นะ2484นะครับเหรียญรุ่นนี้ก็ นะครับ80 กว่าปีเกือบจะ90 ปีแล้วนะครับเลื่อนเกือบจะ90 ปีแล้ว ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความเก่านะครับ อีกเหรียญหนึ่งเลยนะครับ นะเผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับ มีโอกาสได้เช่าหานะ ก็ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางได้นะครับ
ก่อนอื่นก็ขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับ ร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกกับทางช่องด้วยแนวทางที่ถูกต้องนะครับ ขั้นตอนการสมัครนะครับก็ไม่ยากเพื่อนๆหลายๆท่านที่สมัคร กันเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณมากนะครับ เมื่อเพื่อนสมัครแล้วเนี่ยก็แอดไลน์มาบอกด้วยนะครับ ท่านจะนำส่งพระมาให้ผมโปรโมทนะครับ จะส่งพระมาทางช่องเราพิจารณานะครับ ผมก็ยินดีการสมัครเป็นสมาชิกเนี่ยเพื่อนๆจะเลือกนะครับ50 บาทก็ได้150 ก็ได้หรือ750 ก็ได้ อันนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของเพื่อนนะครับ ผมไม่จำเป็นกะเกณฑ์ว่า จะมากจะน้อยนะครับ เลือกเอาเลย เพื่อนๆที่ สมัครเข้ามานะครับ เพื่อที่จะต้องการให้ผมโปรโมทพระให้เนี่ยก็ถือว่าช่วยกันสนับสนุนนะครับ ทางช่องของเรานะครับ
นะเผื่อเพื่อนท่านใดได้รับชมกันในช่อง YouTube นะครับ สนใจจะแบ่งปันจะเช่าหานะครับ ในคลิปนี้ นะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับ เจ้าของก็เปิดไว้พอประมาณนะครับเพื่อนนะเหรียญนี้นะครับ เขามีเก็บอยู่หลายเหรียญนะครับนำมาแบ่งปันในช่องนะครับ1เหรียญนะครับ วันนี้นะ เหรียญนี้เปิดอยู่ที่ 50,000 นะครับ ถ้าใครท่านใดสนใจ นะครับ ก็ทักมาได้ที่ 096 818 4377 นะครับพระนี่สวยงามสมบูรณ์ผ่านสภาพการใช้น้อยนะครับ แต่เก็บไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็มีสนิมออกไซด์เกิดขึ้นบ้าง แต่พระไม่สึกเลยนะครับ เพื่อนไม่ได้สัมผัสกับเนื้อตัวนะ แค่เขาเก็บในสภาพไม่ดีแค่นั้นเองนะ 50,000 บาทนะครับ ติดต่อสอบถามได้นะครับที่ 096 818 4377 นะครับ ก็ทักมาได้ นะทีนี้เรามาดูกันนะครับเหรียญหลวงพ่อคงนะครับ เนื้อนิกเกิลขอบสตางค์นะครับ ผลิตที่โรงกษาปณ์นี่คือบล็อกที่2นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ถ้านับอายุการสร้างก็ 80 กว่าปีนะครับเพื่อน 80 กว่าปีแล้วนะ นะครับจะเขียนว่าวัดบางกระพร้อมนะครับแต่ช่างเขาแกะผิดนะครับเพื่อนคำว่าวัดต้องเป็นต่อเต่านะครับไม่ใช่ดอเด็กทั้งสองแม่พิมพ์นะครับ คำว่าวัดเนี่ยนะครับทั้งสองแม่พิมพ์จะต้องเป็นต่อเต่านะครับและคำว่าบวงต้องเป็นวอแหวนนะครับเพื่อน นะในเหรียญแท้บล็อกต้นน้ำนะครับต้องเป็นวอแหวนทั้งสองบล็อกพิมพ์นะครับต้องอ่านว่าวัดบวงกระพร้อมนะครับถ้าเป็นสระอานี่คือเก๊ทันทีเลยนะครับ หรือ นะงองูวอแหวนต้องแกะติดกันนะครับเพื่อนดูไว้ดีนะครับเนี่ยเหรียญแท้ต้องแกะติดกันนะครับ พื้นเหรียญตรงนี้จะมีเส้นขีดอยู่1จุดนะครับนี่คือตำหนิในพิมพ์มีทุกเหรียญเลยในบล็อกที่2เนี่ยนะครับ เห็นไหมวัดบวงกระพร้อมนะ ตัวหนังสือติดคมชัดนะครับ ห่วงเชื่อมนอก เห็นไหม นะครับชนมายุ77ปีนะครับพ.ศ. 2484นะเหรียญรุ่นนี้นะครับ80กว่าปีแล้ว บล็อกหน้าตาเห็นไหม เส้นรอยย่นที่ตรงหน้าผากก็ต้องติดคมชัดเม็ดตาติดคมชัดทั้งสองนะครับบล็อกที่1จะแตกต่างกันตรงถุงใต้ตาเนี่ยนะครับ บล็อกที่1จะมีรายละเอียดที่เยอะกว่านะครับถุงใต้ตานี่จะยาวกว่านะบล็อกที่2นี่คือบล็อกที่2นะ เห็นไหมแต่เม็ดตาก็ติดรายละเอียดคมชัดเหมือนกันนะครับเพื่อนนะ ริ้วจีวงจีวรเห็นไหมสองเส้นนะครับสังกติ นะ มาดูด้านหลังนี่ดูคร่าวๆก่อนนะครับเพื่อนเพื่อนได้ดูโดยรวมนะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าลาภผลพูนทวีนะครับ ศิษย์สร้างบูชาพระคุณของอาจารย์นะครับ ของหลวงพ่อนะ เนี่ยตัวหนังสือคมชัด นะครับ ด้านหลังตรงยันเนี่ยนะครับ จะมีลักษณะแท่งเม็ดเกินอยู่ตรงนี้นะครับ ในจุดเนี้ย มีเหมือนกันทุกเหรียญนะครับเป็นตำหนิในพิมพ์อยู่ นะครับเนี่ยมีเหมือนกันทุกเหรียญ นะครับในจุดใหญ่ๆเนี่ย นะเพื่อนดูไว้ ส่วนร่องรอยการแกะนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูด้วยกล้องกำลังขยายนะครับพันเท่านะ เพื่อนๆมีเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับก็หยิบขึ้นมาส่องเปรียบเทียบได้นะครับบล็อกที่2นะ หยิบขึ้นมาเปรียบเทียบรายละเอียดได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เห็นนะครับว่าร่องรอยการแกะในจุดใดบ้างนะครับที่เราพิจารณา นะเหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยนะครับเพื่อนนะแม่พิมพ์เนี่ยมีปัญหานะครับผมบอกไว้เลยนะครับแม่พิมพ์เนี่ยเริ่มที่จะสึกนะครับเริ่มที่จะมีการซ่อมแต่งแม่พิมพ์นะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเหรียญเนี่ยสร้างนะครับหลักหลายพันเหรียญเนี่ยมันต้องมีปัญหานะครับพิมพ์เนี่ย ปั๊มด้วยแรงกระแทกเมื่อกี้ดูนะครับแต่ละทีแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันก็ต้องสึกไปเรื่อยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆเรามีมีดคมๆหนึ่งอันนะครับเราลองสับกระดูกหมูหรือสับไม้ตัดไม้ดูสิครับนะสมมุติว่าวันนี้จะตัดไม้ได้สักพันชิ้น นะครับ มีดอันเดียว นะครับสับไปเรื่อยสับไปเรื่อยนะครับ100 200 300พอไป400 500เนี่ยมีดมันเริ่มที่จะทื่อมันก็เริ่มที่จะไม่คมนะเริ่มไม่คมเพื่อนๆต้องทำอะไรก็ต้องรับใหม่นะครับ เห็นไหมแม่พิมพ์ก็เหมือนกันนะครับเพื่อนปั๊มไปเรื่อยปั๊มไปเรื่อยนี่นะครับนะความคมชัดของพิมพ์เนี่ยนะ ถ้าว่ามันไม่คมแต่ติดรายละเอียดนะครับที่ใกล้เคียงกันเขาก็จะไม่แต่งพิมพ์ใหม่แต่ถ้าพิมพ์เนี่ยนะครับสึกนะครับหรือรายละเอียดที่ไม่ติดนะฮะเช่นตัวหนังสือไม่ติดเลยนะพิมพ์เนี่ยสึกไปแล้ว เขาก็ต้องแต่งพิมพ์ใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเหรียญเนี่ยอาจจะมี1พิมพ์2พิมพ์หรือ3พิมพ์ในเหรียญที่ปั๊มจำนวนเยอะๆเนี่ยเป็นไปได้ทั้งหมดนะครับเพื่อนเป็นไปได้หมดเลยนะครับ นะในจุดเนี้ย เพราะเราเนี่ยเคยทำงานปั๊มนะครับผมเคยทำรูปแบบงานปั๊มนะครับแต่ผมเป็นปั๊ม ไม่ได้ปั๊มเหรียญนะครับเพื่อนเป็นปั๊มพวกงานจิวเวลรี่นะ เราเข้าใจว่าพิมพ์เนี่ยนะครับ พอไม่คมปั๊มตัดก็แล้วแต่นะครับพอพิมพ์ตัดไม่คมเนี่ย นะเนื้องานมันก็จะปลิ้นนะครับมันก็จะเป็นขี้เป็นลักษณะการปลิ้นออกนะครับเพราะตัดไม่ขาดนะรายละเอียดเหมือนกันนะครับรายละเอียดแม่พิมพ์เนี่ยถ้าปั๊มไปเรื่อยๆนะแล้วมันเกิด สึกนะครับมันต้องมีสึกอยู่แล้วนะ เพราะว่าเหล็กเนี่ยปั๊มลงบนโลหะเหมือนกันนะครับถึงจะเป็นโลหะที่นิ่มกว่าแต่ปั๊มกระแทกอยู่เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับมันก็มีลักษณะการสึก ของแม่พิมพ์ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเหรียญที่มีจำนวนการสร้างนะครับหลักหลายๆพันเหรียญเช่นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยนะครับ มันมีอยู่แล้วนะครับเพื่อนนะเหรียญที่ ปั๊มท้ายๆเนี่ยนะครับถ้าเขาไม่แกะแต่งเติมพิมพ์ใหม่เนี่ยนะครับเส้นสายลายพิมพ์เช่นเส้นเสี้ยนบางจุดนะครับบางเหรียญเห็นชัดบางเหรียญเห็นบางๆนะครับเราต้องเข้าใจและศึกษาว่า มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเพราะว่าจุดอื่นเนี่ยมันแกะเหมือนกันหมดมันเกิดจากแม่พิมพ์ครับนะเริ่มที่จะสึกนั่นเอง นะครับเพราะในจุดเนี้ย เราต้องศึกษาดูด้วยนะครับว่าจุดอื่นเนี่ยมันแกะมาได้รายละเอียดที่ใกล้เคียงกันหรือเปล่า นะครับ เราต้องเข้าใจนะครับว่าเหรียญที่ปั๊มแรกๆก็จะคมชัดนะฮะทุกเกจิอาจารย์ แต่เหรียญที่ปั๊มท้ายๆนะครับพิมพ์มันเริ่มที่จะสึกเริ่มที่จะตื้นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปจับเอาแต่เหรียญคมชัดอย่างเดียวนะครับนะเอาคมชัดทุกเหรียญนะครับแล้วเหรียญที่ปั๊มท้ายๆล่ะนะครับเหรียญที่อาจจะตื้นไปบ้างเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการตรวจโลหะเนี่ยมันก็ เป็นแนวทางในการที่จะเทียบเทียมได้เหมือนกันนะครับทั้งตรวจค่าโลหะนะว่าอยู่ในยุคเดียวกันไหม นะครับถึงอาจจะต่างพิมพ์ ต่างความคมชัดนะครับแต่ก็เป็นเหรียญแท้ที่สร้างในวาระเดียวกันเนี่ยนะครับเราก็ต้องศึกษาและทำความเข้าใจด้วยในจุดนี้นะครับ บางคนเนี่ยถามผมว่าทำไมเหรียญของผมเนี่ยนะครับ อันที่ผมเทียบเนี่ย มันเป็นเหรียญแกะเหมือนของที่อาจารย์ลงเลยนะครับ แต่เส้นบางเส้นของผมเนี่ยนะครับติดไม่ชัดนะเพื่อนๆต้องเข้าใจนะครับว่าเหรียญที่ปั๊มท้ายๆเนี่ยนะครับบางทีเสี้ยนที่พื้นเหรียญเนี่ยนะเหรียญที่ปั๊มแรกๆเนี่ยติดคมชัดนะครับเยอะมากแต่ปั๊มไปเรื่อยๆปั๊มไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเหรียญที่อยู่ท้ายๆเนี่ย มันก็จะติดบางลงบางลงนะครับเป็นเรื่องธรรมดานะแต่เราต้องมาดูเส้นอะไรเราต้องมาดูเส้นข้างบนสิครับนะเรามันต้องมาดูเส้นที่ใหญ่ๆเนี่ยนะที่เวลาปั๊มกระแทกเนี่ยแม่พิมพ์ลงไปถึงก่อนนะครับมันมีรายละเอียดการแกะนะครับติดคมชัดหรือเปล่าเบลอไหมนะครับ ถ้าเบลอเนี่ยถอดทั้งนั้นแหละ นะครับแต่เส้นเล็กๆเนี่ยนะครับเช่นเส้นเสี้ยนที่พื้นเหรียญเนี่ย นะในจุดที่ เหรียญแรกๆปั๊มติดเด่นชัดพอมาเหรียญท้ายๆอาจจะติดบางๆนะครับบางส่วนไม่ติดเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเพื่อนนะเราก็ต้องทำความเข้าใจมิฉะนั้นถ้าเราไปเทียบกับเหรียญที่ปั๊มก่อนนะครับเพื่อนมันจะมีรายละเอียดที่คมชัดกว่านะครับมันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับแต่ใจหลักสำคัญเนี่ยเราต้องดูที่จุดที่มันเป็นพื้นที่สูงนะครับเช่นนะเม็ดตาอย่างเงี้ยนะครับ เม็ดตาจมูกรอยย่นนะครับตัวหนังสือที่เป็นลักษณะนูนๆเนี่ยด้านบนเนี่ยมันต้องติดคมชัดเหมือนกันนะครับไอ้ส่วนเส้นเสี้ยนนะครับขอบจุดด้านลงด้านล่างเส้นเสี้ยนที่พื้นเหรียญเนี่ยนะครับ นะในเหรียญที่ปั๊มท้ายๆเนี่ยมันอาจจะติดนะไม่ค่อยเต็มไม่ค่อยชัดเทียบเท่ากับเหรียญที่ปั๊มแรกๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อย่างที่ผมเปรียบเทียบให้ฟังว่าเรามีมีดตัดไม้หนึ่งอันเนี่ยนะครับตัดเป็นพันท่อนเนี่ย นะครับ หนึ่งท่อน100ท่อนแรก200ท่อนแรกเนี่ยฟันฉับฉับฉับขาดนะครับอย่างดีแต่พอไปหลังๆถ้าไม่รับมีดใหม่ นะกว่าจะฟันออกมันก็ต้องย้ำหลายครั้งนะครับ เพื่อนๆเข้าใจไหมล่ะครับ เหรียญก็เหมือนกัน นะครับมันก็ต้องมีปั๊มย้ำ นะ แล้วตัวจับบล็อกพิมพ์เนี่ยนะครับ มันมีเลื่อนนะมันมี น็อตคลายได้เสมอแหละนะครับในการขันน็อตเนี่ยในการที่จับแม่พิมพ์เนี่ยนะครับ ปั๊มกระแทกด้วยแรงกระแทกที่เยอะเนี่ยนะครับ น็อตที่ตัวจับแม่พิมพ์มันอาจจะ ขยับหรือเลื่อนไปเนี่ยนะครับเห็นไหม บางแม่พิมพ์ที่เขาเรียกว่าเหรียญขยับเนี่ยเห็นไหมมันก็ขยับทั้งหมดอ่ะ เขาก็ต้องมาจับมาแต่งพิมพ์ใหม่นะครับจับมายึด ให้มันตรงบล็อกตรงพิมพ์ใหม่ นะครับ ในเหรียญที่มีลักษณะบล็อกขยื่นเนี่ยนะครับที่ผมพบเจอนะในเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับมีนะครับ เหรียญที่เป็นบล็อกขยื่นเนี่ยนะครับที่ผมเคยเจอนะครับมีอยู่เกจิมีอยู่เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอาจารย์อื่นยังไม่เคยเห็นนะครับอาจจะมีก็ได้หรือเขาจะคัดออกนะครับถ้าผลิตที่โรงกษาปเนี่ยนะ ส่วนใหญ่แล้วนะครับถ้าว่าบล็อกขยื่นไม่สวยเนี่ยนะ เขาต้องคัดออกเขาไม่เอานะครับ นะ แต่ถ้าว่ามันไม่เหมือนพระหล่อนะครับพระเหรียญเนี่ยพระหล่อเนี่ยมันหล่อยากนะครับสมัยโบราณเนี่ยนะครับหล่อมายังไงก็เอาหมด นะครับแต่พระเหรียญเนี่ยผลิตที่โรงกษาปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเกจิอาจารย์ดังๆนั้นเขาก็ต้องคัดพระที่สวยๆนะครับ นะ นี่คือธรรมชาติ นะครับเราก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับเพื่อนให้เราได้รู้จักศึกษาเปรียบเทียบนะครับไม่ฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าเราไปยึด เอาบล็อกแรกนะครับเส้นต้องคมทุกสัดส่วนเนี่ยนะแล้วบล็อกที่ปั๊มเหรียญที่ปั๊มท้ายๆเนี่ยนะ ถ้าเราไปเทียบกันเนี่ยมันก็อาจบางคนอาจจะว่านี่เหรียญไม่คมไม่ชัดเนี่ยเป็นเหรียญถอดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่งานถอดนะครับ เพราะว่าอะไรล่ะมันจะเป็นงานถอดได้ไงเพราะตัวหนังสือจุดอื่นมันแกะหมดนะครับ เห็นไหมใบนงใบหน้าริ้ว รอยย่นเนี่ยริ้วจีวรเห็นไหมแกะได้คมชัดหมดเลยเห็นไหม จุดที่ผมพูดนี่คือจุดที่เสี้ยนพื้นเหรียญนะครับเพื่อนที่เสี้ยนพื้นเหรียญเนี่ยนะครับ เราจะมาเอาเทียบให้มันตรงกันทุกจุดเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าร้อยละ90นะครับในร้อยละ 90% เนี่ยมันต้องเหมือนกันนะครับ อีก 10% ก็คือเนี่ยเหรียญที่ปั๊มก่อนปั๊มหลังนะครับเหรียญที่ใช้มากใช้น้อย นะครับ ใช้จากการสึก เนี่ยมันไม่เหมือนกับเหรียญที่ถอดไม่ติดนะครับเพื่อนนะ ต้องจำด้วยและต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับเหรียญที่ใช้จากการสัมผัสหรือสึกนะจากการใช้เนี่ย มันจะไม่เหมือนงานถอดนะครับงานถอดมันถอดไม่ติดนะครับมันไม่ได้ใช้สึก เพราะฉะนั้นเหรียญใช้เราก็ต้องเห็นร่องรอยการสัมผัสการสึกออกไปนะครับส่วนเหรียญที่ปั๊มท้ายๆนะครับ มันก็มีร่องรอยที่ติดไม่เต็มบ้างเช่นเส้นเสี้ยนอะไรต่างๆเหล่านี้แหละนะครับที่เราเนี่ยสามารถที่จะพิจารณาได้ว่าเนี่ยเหรียญเนี่ยมันปั๊มหลังๆนะมันอาจจะไม่คมชัดเทียบเท่ากับเหรียญแรกๆนะถ้าเราไปยึดเหรียญต้นน้ำเหรียญบล็อกที่ปั๊มแรกๆเลยนะครับให้เหมือนกันไปทุกเหรียญมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ในทางหลักวิทยาศาสตร์แล้วมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพื่อนเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเหรียญนี่สร้าง 5,000 เหรียญ 6,000 เหรียญยิ่งเป็นหมื่น 20,000 30,000เนี่ยนะครับเป็นไปไม่ได้นะ ไปถามช่างที่ไหนก็ได้นะครับโรงปั๊มเนี่ยนะมันต้องมีซ่อมพิมพ์มันต้องมีแต่งแม่พิมพ์เพิ่มอยู่แล้ว นะ ยิ่งเหรียญสร้างจำนวน 5,000 6,000 เหรียญเนี่ยนะครับผมบอกได้เลยนะในเหรียญเนี่ยมันต้องมี2บล็อกพิมพ์ก็คือบล็อก1บล็อก2บล็อกที่2คือบล็อกที่ซ่อม นะครับมันต้องเกิดอยู่แล้ว นะ ในการผลิตเหรียญเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องหาบล็อกแรกนะครับบล็อก2ก็ต้องหาให้เจอนะครับแล้วก็ต้องดูให้เป็น มันเหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยเห็นไหมมี2บล็อกพิมพ์ นะครับเผื่อเพื่อนๆเจอบล็อกที่2นะครับจะได้เข้าใจว่าเนี่ยคือบล็อกที่2ก็คือแท้ นะครับ มันจะมีรายละเอียดที่น้อยกว่าบล็อกที่1นะครับเพราะว่าพิมพ์นี่เริ่มที่จะซ่อม ก็เหมือนกับเหรียญ อาร์มหลวงพ่อโสธร นะครับของแท้ก็มี2แม่พิมพ์นะครับมันมีทั้งหลังยันเล็กแล้วก็หลังยันใหญ่นะครับ เนี่ย เราต้องศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจนะครับนะถ้าเจอเหรียญก็ได้เป็นหลักในการพิจารณาได้ง่าย นะครับเดี๋ยวเราจะไปลงกล้องกำลังขยายนะครับดูรายละเอียดนะฮะอัตลักษณ์พุทธศิลป์พิมพ์ทรงนะครับร่องรอยการแกะ ส่วนเหรียญนี้ท่านเพื่อนท่านใดนะครับรับชมแล้วชอบอยากจะเก็บสะสมนะครับเจ้าของเปิดไว้ 50,000 นะครับก็โทรมาพูดคุยต่อรองราคาได้นะครับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมขอบสตังค์นะครับเพื่อนนะค่อนข้างจะพบเจอได้น้อยเหมือนกันนะครับโอเคครับทีนี้เราไปลงกล้องดูรายละเอียดกันดีกว่าไปรับชมได้เลยครับ
โอเคครับทีนี้เราก็มาลงกล้องดูเหรียญ หลวงพ่อคงวัดบางพร้อมนะครับขอบสตังค์นะครับบล็อกนี้นะ เหรียญหลวงพ่อคงบล็อกนี้เป็นบล็อกที่2นะครับเพื่อน นะเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับที่ผมพบเจอเนี่ยนะครับมีอยู่2บล็อกพิมพ์ด้วยกันนะ บล็อกแรกจะมีรายละเอียดที่คมชัดกว่า นะครับจะมีรายละเอียดสเกลการแกะเยอะกว่านะครับบล็อกที่2นี่เริ่มที่จะตื้นแล้วนะครับพิมพ์เริ่มที่จะเสียหายแล้ว นะสังเกตดูให้ดีนะครับ บล็อกที่2เนี่ยถุงใต้ตา2ด้านจะไม่เท่ากันนะครับบล็อกแรกเนี่ยนะครับจะมีถุงใต้ตาและมีสเกลการแกะเยอะกว่า นะแต่เม็ดตายังคงอยู่นะครับเห็นไหมเหรียญแท้ นะครับเม็ดตา จะต้องเห็นนะครับเพื่อนไม่ใช่เหรียญตาบอดนะครับจำไว้เลยนะ เห็นไหมครับ และเหรียญสตังค์เนี่ยนะครับ เนื้อโลหะเนี่ยรีดออกมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผมสังเกตนะครับหลายๆเหรียญนะ อาจจะเป็นนิดพิมพ์เริ่มที่จะสึกแล้วด้วย เม็ดตานะครับจะต้องคมชัดนะครับบล็อกที่2นะ จมูกเห็นไหมติดรายละเอียดชัดเจน ริมฝีปาก นะครับ ริมฝีปากบนริมฝีปากล่างนะครับจะแกะไม่เท่ากันนะริมฝีปากล่างจะใหญ่กว่า นะครับแล้วเราจะเห็นร่องแก้มชัดเจนนะนี่ร่องแก้มนะ เห็นไหมครับ มุมปากตรงนี้จะต้องมีร่องรอยยุบลงไปนะครับเห็นไหม ร่องรอยการแบ่งมุมปากนะครับด้านบน นะรอยย่น เส้นคอจะเห็นรายละเอียดชัดเจนนะครับเห็นไหม ใบหู ติดคมชัดนะครับ เนี่ยพิมพ์ที่2เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะ พิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะตื้นแล้ว นะไม่ค่อยคมชัดเท่าไหร่ ร่องรอยสเกลเส้นต่างๆเริ่มที่จะหายไปบ้างนะครับ เนี่ยใบหูก็ติดคมชัดนะครับเดือนนะ รอยย่นที่ตรงหน้าผากเห็นไหมก็แกะ ติดคมชัดลึกนะครับถึงจะเป็นบล็อก2แล้ว
ต่อมามาดูที่ตัวหนังสือเนี่ยนะครับตัวหนังสือในเหรียญแท้นะครับเพื่อนนะ คำว่าวัดต้องเป็นตอเต่านะครับในเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมเนี่ยดูยากหน่อยนะครับเหรียญมันขึ้นสนิมเยอะนะครับขึ้นคราบเยอะเก็บไว้ไม่ดี เห็นไหม คำว่าวัดนะครับ จะต้องเป็นตอเต่านะครับเป็นตอเต่า คำว่าบางต้องเป็นบวงนะครับอ่านว่าบวงกระพร้อม นะครับนี่คือเหรียญแกะที่ถูกต้องนะครับถ้าเป็นบางนี่เป็นเหรียญใหม่ทั้งหมด นะครับแล้วงองูบอแหวนเพื่อนสังเกตดูนะฮะเห็นไหมจะติดกันเลยนะครับ เนี่ยวัดบวงกระพร้อม คำว่าพร้อมวรรณยุกต์โทนี่จะยาวเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยเหรียญเก็บในสภาพที่ไม่ดีเท่าไหร่ บล็อก2เนี่ยนะครับพิมพ์จะไม่ค่อยคมละนะเริ่มที่จะสึกละ ในบล็อกที่2เนี่ย เห็นไหมพิมพ์เริ่มจะตื้นแล้วนะครับบล็อก2จะไม่คมเหมือนกับบล็อกแรกนะครับบล็อกแรกจะคมกว่านะครับ บล็อกแรกจะมีรายละเอียดเยอะกว่านะครับเหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยนะ แต่เหรียญนะครับบล็อก1กับบล็อก2เนี่ยเนื้อนิกเกิลก็จะเป็นตัวเดียวกันนะครับ ปอปลาสังเกตดูหัวนะฮะเห็นไหม แกะต่อเส้นกันนะครับ กลมแกะต่างหากเส้นเห็นไหม คำว่าปีเนี่ยเพื่อนๆดูให้ดีนะครับ ตัวหนังสือนี่ยังคมชัดทุกตัวนะครับเลื่อนคมชัดทุกตัว นะ แต่รายละเอียดสเกลการแกะนะครับเหลี่ยมคมๆเนี่ยนะฮะพิมพ์เริ่มจะสึก <coughs> นะครับในบล็อกที่2เนี่ย เหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยนะครับ เนี่ย2484เห็นไหม ตัวหนังสือก็คมชัดนะครับเลื่อนติดคมชัดทุกตัวแหละ นะฮะแต่ว่าร่องรอยต่างๆเนี่ยมันจะสึกไปบ้างแหละ เพราะว่าปั๊มไปเรื่อยๆนะครับจะ ความคมก็จะหายไป โดยเฉพาะที่ตรงดอกจันตรงนี้นะครับถ้าเป็นบล็อกแรกจะคมมากนะครับเลื่อนเส้น นะเส้นเนี่ยจะติดรายละเอียดที่ชัดเจนกว่านะครับเส้นบนเส้นอย่างเงี้ยคมๆมากนะครับในบล็อกแรก จะแตกต่างกับบล็อก2นะครับบล็อก2เนี่ย พิมพ์เริ่มที่จะตื้น นะครับเริ่มจะสึกรายละเอียดก็เริ่มหายไปเหมือนกัน แต่ตัวหนังสือก็ติดคมชัดนะครับ เห็นไหมตัวหนังสือก็ติดคมชัดทุกตัวแหละนะครับ แต่รายละเอียดต่างๆเริ่มที่จะติดนะน้อยขึ้นเพราะว่าเหรียญเริ่มสึกนะครับ จะไม่เหมือนกับเหรียญถอดนะครับเพื่อนนะจะไม่เหมือนกับเหรียญถอดนะครับถึงจะเป็นบล็อกที่ค่อนข้างจะตื้นแล้วนะครับ บางคนก็ไม่เก็บเลยนะครับบล็อกเนี้ยนะ มาดูด้านหลัง นะครับเพราะท่านไม่เข้าใจว่าพระแท้เนี่ยมันมี2บล็อกพิมพ์นะครับ นะเหรียญแท้มี2แม่พิมพ์ เห็นไหมก็จะเห็นสเกลการแกะอยู่นะครับ นะแต่พิมพ์เริ่มไม่คมแล้วก็เนื้อโลหะเนี่ยที่ปั๊มเหรียญขอบสตางค์เนี่ยนะครับรีดออกมาไม่ค่อยดีนะครับเนี่ย นะมันอยู่ที่แผ่นด้วย นะในเหรียญหลวงพ่อคงเนี่ย ในเนื้อทองแดงจะติดชัดกว่านี้นะครับบล็อก2เนี่ย นี่เป็นเนื้อนิกเกิลนะครับเริ่มแข็งแล้วเนื้อมันแข็งกว่า นะครับปั๊มติดรายละเอียดได้เยอะกว่าน้อยกว่านะครับ เห็นไหมแต่ก็เป็นบล็อกแกะนะครับเลื่อนขอบสตางค์ เนี่ยเพื่อนดูยันตัวเนี้ยนะครับตรงนี้จะมีเนื้อเกินอยู่ เนี่ยจุดเนี้ย ทุกเหรียญ เห็นไหม ศิษย์สร้างถวายนะเห็นไหมตัวหนังสือก็ติดคมชัดนะครับ แต่พิมพ์นี่เริ่มที่จะสึกนะครับในเหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยนะ ถ้าเพื่อนเห็นบล็อกแรกนะครับแล้วมาดูบล็อก2นี่ต่างกันเยอะนะครับรายละเอียดเนี่ย นะค่อนข้างจะต่างกันเยอะ แต่เป็นพระแท้ที่สร้างพร้อมกันนะครับเพื่อนนะมี2แม่พิมพ์ นะครับ พิมพ์เนี่ยนะครับพอเริ่มมีปัญหาเนี่ยพิมพ์ที่2เนี่ยนะครับจะไม่ค่อยสวยแล้ว นะ จะไม่ค่อยสวย เพราะว่าอย่าลืมนะครับปั๊มไปเรื่อยๆพิมพ์ก็สึกไปเรื่อยๆนะครับยิ่งสร้างเป็นหลักหลายพันเหรียญเนี่ย นะครับธรรมชาติการสึกของแม่พิมพ์มันก็ย่อมเกิดขึ้นเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีในเหรียญจำนวน 5,000 เหรียญ 6,000 เหรียญเนี่ยนะครับ เราอาจจะพบเจอเหรียญแรกๆนะครับที่ปั๊มก่อนมีรายละเอียดที่ติดคมชัดพอเรามาเจอเหรียญท้ายๆนะครับที่รายละเอียดติดน้อยกว่านะครับไม่ค่อยคมชัดเนี่ย บางคนก็จะคิดว่าโอ้เหรียญนี้ไม่ใช่นะครับนะ เราต้องดูด้วยนะครับว่า1โลหะนะครับมันเหมือนกันไหมล่ะ นะครับรายละเอียดแต่ละจุดเนี่ยนะครับมันก็เป็นงานแกะเหมือนกันนะครับเหรียญเนี่ย นะครับ แต่สนิมเนี่ยมันขึ้นเยอะนะครับเรื่องคราบมันติดเยอะ เห็นเพื่อนดูขอบนะ ขอบสตัง เห็นไหมร่องรอยการปั๊มตัด ปั๊มเป็นขอบสตางค์เห็นไหมจะเห็นร่องรอยการปั๊มชัดเจนนะครับ เส้นเห็นไหม ขอบสตางค์นี่ทำยากกว่าปั๊มขอบตัดธรรมดานะครับ เหรียญเนี่ย เห็นไหมเพื่อนดูขอบ เห็นร่องรอยการปั๊มกระแทกนะครับปั๊มตัด เนื้อนิกเกิลเห็นไหมแข็งมากเนื้อเนี่ย แข็งนะครับทำยากเหมือนกันนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงเนี่ยนะครับขอบสตางค์เนี่ย นะที่ผมเคยเจอก็มีเหรียญหลวงพ่อคงเหรียญหลวงพ่อ เหรียญปู่ไข่เหรียญหลวงปู่สุขนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับพ่อกวย นะวัดโคติตารามเนี่ยนะครับ อันนั้นมีขอบสตางค์เหมือนกันนะครับ จัดสร้างที่โรงกษาปณ์เหมือนกันโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ รายละเอียดของบล็อก2เนี่ยนะครับจะมีน้อยกว่าบล็อกแรกนะครับเรื่องสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางพร้อม นะอันนี้คือเนื้อนิกเกิลขอบสตางค์นะครับขอบสตางค์ ก็ค่อนข้างพบเจอได้น้อยเหมือนกันนะครับเพื่อนนะ ดูไว้เป็นตัวอย่างเป็นแนวทางได้เผื่อเพื่อนๆมีโอกาสพบเจอนะครับโอกาสได้เช่าหานะ ก็ได้ดูเป็นหลักได้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมนะครับปี 2484 เนื้อนิกเกิลขอบสตางค์นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ